ว้าวด่วนข่าวดีมากๆ Gm แจกสกินใหม่Zanis ฟรีถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะว่าสกินใหม่ไม่ใช่สกินดีเหรอ <laughs> การแจกสกินใหม่เนี่ย แจกฟรีถาวรวันเดียวเท่านั้น ยกเซิร์ฟหลุดข่าวสารใหม่ล่าสุด เฉลย Valorpass ซีซั่น สามสิบแปด ของเซิร์ฟไทย และข่าวอะไรดีๆ มาอีกเพียบ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เอ้ยใครคิดถึงหน้าหมาปักหน้าหมาโง่ๆตัวนี้บ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่เราต้องจัดกันบ้าง พี่ปักจะมาสรุปง่ายๆ ที่หน้ากิจกรรมร้านค้าแนะนำก่อนนะฮะซึ่งอย่างแรกที่มุมขวาล่างก็คือแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดสิบห้า คูปองจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเอง ใช้ไปเลย ยี่สิบห้า ชิ้น ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อถัดมาเนี่ยก็เป็นแพ็คหินเลื่อนขั้นที่ลดราคาแบบกระจิบกระจ้อยนะฮะ และก็ที่สำคัญสิ่งที่อัปเดตมาใหม่ที่น่าสนใจก็คือ ด้านมุมซ้ายบนตรงหัวพี่ปักเลยก็คือจำนวนเข้าร่วมซีซั่นนี้นะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า คน สูงกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นทั้งหมดเลย ก็คือเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะฮะ พูดง่ายๆว่ากิจกรรมนี้เนี่ย Gm ได้สรุปว่ามีคนเล่นไปเนี่ยกี่คนได้เองเหรอ อีกทั้งตอนนี้เนี่ยสกินใหม่น้องมาแล้วนะฮะ จะเป็นสกินใหม่ของ เอทริกนั่นเองนะฮะดีไวเนอร์หรือว่าดีวินเนอร์เนี่ยก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งสกินนี้เนี่ยก็เท่นะมีเอฟเฟกต์สวยงามมากมายเลย แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะว่าใครเนี่ยจะได้ในราคากี่คูปอง แต่พี่ปักไปดูจากช่องอะไรมาว่าลืมแล้วที่เล่นวูคองเก่งๆ อันนี้ลืมชื่อขออภัยด้วยนะครับ ได้ในราคาถูกสุดก็คือ สองร้อย คูปองนั่นเอง ถ้าเหมากระดานน่าจะประมาณ แปดร้อย คูปอง ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ และนี่คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ ก็คือวันนี้กิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญหรือว่าวงแหวนสายลับนั่นเองนะฮะ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีโอกาสได้รับสกินฟรีเพราะมันใช้คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเอง ถ้าใครเหลือใครเล่นกิจกรรมเก็บไว้เยอะก็เอามาลุ้นเอามารับกันได้นะฮะ ซึ่งสกินเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์ทุกสกิลเลยนะฮะทุกสกินเลย ซึ่งสิ่งที่น่าสำคัญคือสิ่งที่เราต้องได้คือไม่ใช่สกินนะเพราะสกินการออกเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากแต่สิ่งที่ต้องได้ก็คือไอตัวปืนฉีดน้ำพวกนี้เพื่อไปแลกสกินถาวรฟรีๆนั่นเอง ตอนนี้จะเป็นหน้าร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองเด้อตื่น มาคือมามาคือไหม ซึ่งหน้าต่างแลกเปลี่ยนเนี่ยใช้ สิบแปด เหรียญสูงสุดหรือว่าขั้นต่ำสุดก็ใช้เหรียญปืนฉีดน้ำเนี่ยแค่ สิบสาม โดยฉะนั้นคนที่มีไอ้คัมภีร์ขั้นสูงเหลือเยอะเนี่ยคือสกินพวกนี้สามารถได้ฟรีไปสักหนึ่งสกินเลยอ่ะคือง่ายมาก จี เอ็ม ทำแบบนี้นี่คนที่ซื้อนี่คือแบบฮะลองเหอะ ต่อไปก็มาเข้าสู่กิจกรรมที่เราหลายคนเนี่ยสนใจกันอย่างแน่นอนฮะ <laughs> เพราะว่ากิจกรรมนี้คือกิจกรรมในการรับสกินใหม่ที่มีเอฟเฟกต์สกิลฟรีถาวรยกเซิร์ฟได้ทุกคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน จี เอ็ม การันตี <laughs> ก็ตามภาพนี้เลยนะฮะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยใช้ในการบรรยายว่า Garena rov เซิร์ฟไทยแลนด์ที่เราเล่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะแจกตัวสกินใหม่ จี เอ็ม เขียนเองนะฮะว่าจะแจกสกินใหม่ ซึ่งจะแจกเริ่มกันพร้อมกันวันที่ สิบหก หรือว่าอีก สอง วันข้างหน้า ฟรียกเซิร์ฟถาวร จี เอ็ม เป็นคนเขียนนะทายถูกเราแจกฟรี ซึ่งไม่ต้องทายครับพี่ปักหาข้อมูลมาแล้ว เมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนฮะ Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการอธิบายว่ากิจกรรมแจกฟรีเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ก็คือพูดง่ายๆว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเราสามารถล็อกอินรับสกินใหม่ที่มีเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยที่ชื่อว่าสกินตัว The Eve Victorious Zanis นั่นเองนะฮะ เข้าเกมปุ๊บก็กดรับปั๊บง่ายที่สุดได้ฟรีทุกคนได้ถาวรวันเดียวเท่านั้นด้วยอันนี้ จี เอ็ม บอกไม่ใช่พี่ปักบอกนะฮะ ตามภาพนี้เลย นี่คือรูปหลุดของสกินใหม่อย่างน้อง Zanis นั่นเองนะฮะ กิจกรรมนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก แต่รับสกินพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาในวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบสอง วันเดียวเท่านั้นแน่นอนเลยทุกคน <laughs> ซึ่งสกินนี้ย้ำว่ามีเอฟเฟกต์สกิลนะฮะ ทุกคนต้องรับนะฮะ สกินที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยคือเท่แน่นอนนะฮะ อีกทั้งไอ้คำว่าข้อมูลดีๆเนี่ยมันก็ไม่จบเพียงแค่นี้ทุกคนเพราะมันมีข้อมูลใหม่เข้ามาที่คำว่า Valorpass แน่นอนฮะปัจจุบันเนี่ย Valorpass ไทยเนี่ยอยู่ที่ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นะฮะซึ่งซีซั่นหน้ากำลังจะเข้ามาหรือว่าพูดง่ายๆว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนเดือนมกราคมนี้แหละทุกคนกิจกรรม Valorpass ซีซั่นสามสิบแปด เข้ามาแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยหลุดในต่างประเทศเยอะมากว่ากิจกรรมซีซั่นสามสิบแปดเนี่ยมีตัวฮีโร่หรือว่าสกินหรือว่าอะไรมาใหม่บ้างก็ตามภาพที่บรรยายในเพจของ เอ โอ วี News นะฮะ ซึ่งซีซั่นของเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ซีซั่นห้าสิบนะทุกคน แต่เซิร์ฟไทยมันอยู่ที่ สามสิบแปด เพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันกินระยะเวลา สอง เดือนมันนานกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง ก็ตามภาพนี้เลยนะฮะ นี่คือ Valorpass ซีซั่นที่ ห้าสิบ นั่นเองของเซิร์ฟต่างชาตินะ แต่เซิร์ฟไทยเนี่ยมันคือ Valorpass ซีซั่นที่ สามสิบแปด ก็จะมี skin สองตัวนี้ skin หลักที่มีเอฟเฟกต์ skill นั่นเองนะฮะหรือว่าถ้าเห็นถูกกันแน่นอนคือมาในเซตวาเลนไทน์นั่นเองนะฮะก็ตามคลิปเปิดตัวเลยคลิปเปิดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น skin ของน้องอารัมที่คาดว่าน่าจะอยู่ในระดับสูงสุดนะฮะซึ่งพี่ทำให้พี่พักรู้สึกถึงอ่าเขาเรียกอะไร Comfort Breeze ไอที่ซักผ้าทุกคนมันตลกนะมันมันทำให้พี่พักรู้สึกเหมือนเป็นเพลงเปิดตัวไอเพลงโฆษณาซักผ้าหรือว่า Breeze Comfort อะไรสักอย่างอะที่ปรับปรับผ้านุ่มให้หอมขึ้นอะมันมันนึก feel ออกปุ๊บเลยอะทุกคนก็ตามภาพนี้เลยนะฮะนี่คือโมเดลการเปิดตัวของ
想我了吗，小家伙？
น้องเอ่ออารัมนั่นเองนะฮะจะเป็นสิงโตขาวในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนั่นเองนะครับมีเอฟเฟกต์แน่นอนฮะสำหรับอารัมเนี่ย
呵。
ก็ตามคลิปเปิดตัวนะฮะนี่คือการโจมตีของน้องเนี่ยเหมือนยิงดอกกุหลาบไปนะฮะส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวภูตแห่งความรักเนี่ยขึ้นมารอบตัวของน้องเนี่ย
需要累积更多的力量。
สามตัว skill ที่สองเนี่ยปล่อยพยัคฆ์สีขาวคำรนไปนะฮะพอตบถึงพื้นน่ะพื้นเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ของรูปหัวใจที่ถูกล็อกเอาไว้ด้วยกุญแจด้วยนะฮะวันแห่งความรักล็อกเอาไว้แม่เข้าประตูฮะ
很久没不小心看看你，你们的灵魂已经连在一起了。
แล้ว ultimate เนี่ยเท่ตรงที่ มันจะมีพยัคฆ์ไม่ใช่พยัคฆ์นี่น่าจะเป็นสิงโตใช่ไหมฮะทุกคน lion นั่นเองนะฮะขึ้นมาขมับอืมขยับหัวของศัตรูนั่นเองนะฮะซึ่งเอฟเฟกต์
降临吧，首领！
skill เนี่ยเท่และที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยคาดการเอาไว้ว่าเหมือนกับทุกซีซั่นแน่นอนนะฮะซึ่งใครที่เล่นอารัมถนัดถนัดเนี่ยซีซั่นหน้าเนี่ยมีโอกาสได้โดน buff หรือเปล่า skin มาแรงขนาดนี้เนี่ย GM มันก็ต้องมีวิธีการที่จะให้กูซื้อใช่ไหม
红得黑当。
Valorpass เนี่ยเออขออะไรอย่างนะ GM ง่ายๆเลยซีซั่นหน้าเนี่ยขอสักเดือนเดียวพอไม่ต้องยาวนะน่าเกลียดเกินยาวสองเดือนและนี่คืออีกหนึ่ง skin ที่มีเอฟเฟกต์ skill นั่นเองอย่างน้องวีรานั่นเองนะฮะซึ่ง skin ของน้องวีราเนี่ยขอบอกเลยนะฮะว่าเท่มากๆแต่ skin น่าจะไม่ใช่ระดับสูงสุดหรือเปล่าวีราน่าจะรับได้ที่เลเวลยี่สิบหรือสามสิบประมาณนั้นไอ้นี่พี่ปักเดานะทุกคนวีรามีเอฟเฟกต์ skill นะฮะนี่คือการโจมตีของน้องนะฮะเหมือนยิงเวทมนต์สีดำไป skill ที่หนึ่งเนี่ยเหมือนปล่อยผีเสื้อเออผีเสื้อกลางคืนหรือว่าค้างคาววะน่าจะเป็นค้างคาวใช่ไหมทุกคนค้างคาวดูดเลือดสีดำๆไปไอ้นี่ก็เท่นะฮะนี่ skill ที่สองแน่นอนนะหัวใจไปติดปีกค้างคาวเหมือนเดิมเลยทุกคนแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ulti ของน้องนะฮะรอดูได้เลยเอฟเฟกต์ skill ulti เนี่ยเท่มากมากสำหรับพี่ปักนะพี่ปักชอบนะนี่ปล่อยแล้วป๊อปป๊อปเห็นปะมันเหมือนปล่อยค้างคาวลูกค้างคาวตัวกระจอกตัวเล็กๆตัวน้อยๆอ่ะทุกคนไปกัดตัวเงี้ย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 แบบนั้นพอมันมีเสียงวิ่งออกไปมันเหมือนแบบไอ้เงี้ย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 ถ้า GM ทำเสียงแบบนี้ได้เนี่ยกูหานะทุกคน หาแบบหาลั่นทุ่งอ่ะเออก็คือไอ้คลิปวันนี้เนี่ยพี่ปักเองก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆทุกคนไว้เอาเลยก็คือพี่ปักกลับมาพร้อมกับหน้ามาเรียบร้อยเลยครับ <laughs> มาเอ่ยใช่ไหมทุกคนใครที่รอคอยอยู่เนี่ยก็แสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่เพิ่งมาเห็นเนี่ยย้ำเลยนะฮะว่าจะกลับมาเต็มรูปแบบเหอะไปเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับย้ำว่าวันที่ยี่สิบสองรับพร้อมกันแต่กิจกรรมเริ่มวันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับและนะฮะจุ๊บๆหมุมๆคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ครับ <laughs> ใครที่คิดถึงหน้าหมาบ้างบอกมาหน่อยสิ